สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิว ของอุทยานแห่งชาติขนอมหมู่เกาะทะเลใต้นะครับ อยู่ที่อำเภอขนอมนะครับ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิวนะครับ ที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ที่หลบแดดให้ทุกคนด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นทะเล โอ้น้ำค่อนข้างใสน่าเล่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปกันหลายๆมุมนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน โอ้ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่เขาบอกว่ามีความ สวยที่สุด ใน ภาคใต้เลยนะครับ <coughs> ถนนเลียบชายทะเล ขนอมสิชลครับผม จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปรับชมนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับ
แล้วนะนะเดี๋ยวขับรถไปแล้วนะ ขับรถไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอ้ลมค่อนข้างเย็นนะครับ ดูวิวด้วยอีพ่ออีแม่เว้ย งามคักงามแน่ ครับผม นี่สวยไหมสวยดูเอาเถิดพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมภาพนิ่งกันด้วยนะครับ นู่นนะครับถนนก็จะลงเขามาจากตรงนู้นนะครับ เลียบเขามาในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้ลมเย็นดีครับ แต่ตรงนี้ไม่มีของขายนะครับตรงนั้นก็เป็นที่ทำการอุทยานนะครับ ใครมีสมุดสตงสแตมป์อะไรก็เอาไปให้เขาเซ็นได้นะครับตรงนู้นนะครับ พอดีผมไม่ค่อยได้พกเท่าไหร่ก็อาศัยเป็นภาพเก็บความทรงจำไป โอเคเดี๋ยวไปหาถ่ายรูปนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิวนะครับโอ้ยนี่ ทุกคนนะครับต้องมาถ่ายรูปกันให้ได้นะครับที่นี่นะครับผม ส่วนที่ทำการนะครับอยู่ทางนู้นนะครับเลี้ยวไปทางนี้ถึง ดูสิป๊าดอะไรมันจะงามปานนี้ฮึ พ่ออีแม่ไป ดูเถอะทุกคน บ่ แต่กลางวันก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับก็เตรียมร่มเตรียมหมวกเตรียมแว่นตามาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันเลยนะครับ พร้อมก็ไปลุยกันเลยครับผม let's go ตรงนี้ก็เป็นที่ทำการอุทยานนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ โอ้มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับทุกคน ตรงนั้นก็มีนะครับ มุมนี้แบบว่าโอ้ดูทะเลได้เลยครับผมเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิวเมื่อกี้นะครับที่เรามากันที่ถ่ายรูปกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ สวยๆทุกคนต้องมาสักครั้งนะครับผม ตรงนี้ก็มีร้านค้าขายนะครับ ขายของไม่ต้องกลัวอดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปกันต่อ